สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WinAA ครับ ผมวิน แล้ววันนี้ผมจะมาสอนทำเตียงให้มีลายตามที่เพื่อนๆได้ขอกันไว้นะครับ ซึ่งอย่างที่แน่นอนนะครับ ถ้าเราอยากจะทำเตียงให้มีลาย เราต้องลงเป็น Resource Pack นะครับ ซึ่ง Resource Pack ที่ผมเลือกมานะครับ ก็เป็นเปลี่ยนสีผ้าห่มนะครับ ตามเทอราคอตตาสีต่างๆนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมสอนลง Resource Pack เลยแล้วกันนะครับ แต่ก่อนเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลบ Resource Pack อะไรที่ผมเคยใส่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเอาเป็น Resource Pack ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการลง Resource Pack กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากวิธีแรกเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเขียนเป็น Resource Pack ที่เราต้องการนะครับ Resource Pack นะครับ ที่ผมต้องการก็คือเป็น Resource Pack เตียงนะครับ และเราก็สามารถเติมเป็นเวอร์ชันด้านหลังได้ด้วยนะครับ เอาเป็น หนึ่งจุดสิบหก แล้วกันนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อันนี้เป็น Resource Pack ที่ผมเลือกนะครับ ก็คือเป็น Terracotta นะครับ แล้วก็กดโหลดได้เลยครับ แล้วเราก็รอสักพักนะครับ แล้วพอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เอ่อ ไฟล์ก็จะลงมาอยู่ที่ด้านล่างของเรานะครับ แล้วก็วิธีต่อมานะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมชอบใช้นะครับ ก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data นะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อีกรอบหนึ่ง พิมพ์ไว้ที่ตรง search ด้านล่างนะครับ แล้วก็กด enter ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่ dot minecraft นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ไปที่ resource pack นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ นี่ผมเคยลงเป็น Faithful แล้วก็ เอ่อ เจ้าตัวนี้เป็น resource pack ที่ใช้เล่น Bed War นะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลาก เอ่อ เจ้าไฟล์นี้มานะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปิด แล้วจากนั้นเราก็รันเจ้า Minecraft เลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเข้า Minecraft ของเรานะครับ แล้วนี้ผมกดเข้าเป็นเซิร์ฟที่ผมได้สร้างไว้นะครับ ปึ๊บ ซึ่งในตอนแรกนะครับ เตียงของเราก็จะยังไม่มีลายนะครับ และเราก็แค่กดไปที่การตั้งค่านะครับ กด Option กดที่ Resource Pack ของเรานะครับ มันก็จะมีขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าแพ็กนี้เขาบอกว่า เอ่อ มันใช้สำหรับเวอร์ชันที่เก่ากว่า แต่ว่าที่ผมดูนะครับ ในตอนโหลดมาเขาบอกว่านี้เป็นของ หนึ่งจุดสิบหก ฉะนั้น เราก็กดใช้ได้ครับ ก็ดันเรียบร้อยนะครับ รอสักพักหนึ่ง กลับมาอีกครั้ง เราก็จะได้เตียงที่มีลายแล้วนะครับ และก่อนเราจะจบคลิปกันนะครับ ผมก็ได้ทำเป็น Tip and Trick นะครับ ของการใช้เตียงที่มีลายนะครับ ใน Resource Pack ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวทุกๆอันที่ผมทำผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ในห้องนี้นะครับ ผมก็ได้จำลองนะครับ เป็นห้องเหมือนปราสาทนะครับ บัดดี้ งั้นผมขอเริ่มจากตรงตัวเตียงก่อนเลยนะครับ ก็อันนี้สร้างด้วยไม้สปรูซนะครับ แล้วก็เติมเป็นแบนเนอร์นะครับ ในนี้ผมใช้เป็นเตียงสีแดงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเป็นโคมไฟนะครับ ก็ใช้ไข่มังกรแล้วก็ shroomlight นะครับ หรือว่าเราเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ไข่มังกรก็ได้นะครับ เราใช้เป็น end rod ก็ได้เหมือนกัน ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นชั้นหนังสือ ก็อันนี้วางเป็นบันไดแล้วก็สลับสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้านขวานะครับ อันนี้ผมทำเหมือนเป็นกรอบรูปภาพของ กริกเทราคอตตานะครับ สีแดง แล้วก็ตีกรอบด้วย slab ไม้โอ๊กแล้วก็มี trapdoor ด้วยนะครับ แล้วก็แสงนะครับ ก็เอามาจาก lantern ที่ห้อยด้วย chain นะครับ ทั้งห้องนะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไว้นิดนึงนะครับ ก็ยังไงก็ไปดูที่ห้องถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ และห้องถัดมานะครับ เป็นห้องของผู้หญิงเลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปผมต้องเปลี่ยนเป็น Resource Pack นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น Resource Pack อันที่สองนะครับ ผมเปลี่ยน Resource Pack เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าดูจากสีเตียงนะครับ ก็เป็นสีแนวพาสเทลนะครับ ตีกรอบด้วยขนแกะแล้วก็ใช้ snow เป็นหมอนนะครับ ก็ผมใช้เป็น Shroomlight ในการทำเป็นโคมไฟนะครับ บวกกับ End Rod ด้วยครับ และตรงนี้นะครับผมปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็ด้านขวาตรงนี้นะครับ เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ ก็ใช้เป็นประตู Dark Oak นะครับ แล้วก็ด้านหน้าติดเป็น banner ไว้ ด้านข้างใช้เป็น Trapdoor แล้วก็ด้านบนปิดด้วย slab ไว้นะครับ ก็มีแค่นี้เลยครับ เดินเข้าไปได้ แล้วก็ปิดประตู ในตรงนี้นะครับ เป็นชั้นเก็บของนะครับ ก็ใช้แค่ barrel นะครับ วางเป็น item frame ไว้ก็ด้านในผมใช้เป็น Dark Oak Trapdoor นะครับ แล้วก็รองพื้นด้วย Dark Oak Trapdoor เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นี่คือหน้าตาของ Resource Pack อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นแนวสี Color Palette ต่างๆนะครับ แล้วก็ผมก็งงมากเลยครับ มีทั้งเป็นรูปสัตว์ต่างๆมาด้วยนะครับ มีลามะด้วยครับ แล้วก็ ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันที่สามกันต่อเลยนะครับ ในอันที่สามนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็เป็นเตียง สีน้ำตาลนะครับ ก็คือเป็นรูปค้างคาวนะครับ แล้วก็ในตรงนี้ผมทำเป็น เอ่อเหมือนรั้วกั้นนะครับ ใช้เป็น spruce fence นะครับ แล้วก็ spruce slab แล้วก็ ตรงด้านขวานี้นะครับ ก็เติมเป็นบ่อน้ำเพื่อเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับถ้ำด้านบนนี้ผมสร้างเป็นเหมือนคริสตัลนะครับ ก็ใช้เป็นกระจกสีอะไรก็ได้ แล้วก็เติมเป็น glowstone นะครับ เพื่อให้ในถ้ำมีแสงไฟ แล้วก็ตรงพื้นก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ปุ่มใช้บล็อก gravel andesite นะครับ ผสมกันให้เหมือนเป็นทางเดินนะครับ แล้วก็จริงๆเราไม่ต้องทำจริงๆเราไม่ต้องวางเป็น lantern ก็ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อให้เหมือน เพื่อให้สมจริงเหมือนกับเราอยู่ในถ้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทับ ทับ time set midnight เลยนะครับ midnight แล้วก็ ผมก็จะทุบ lantern ออกนะครับ ก็จะเหมือนถ้ำขึ้น นี่ครับ และถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยแล้วกันนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด LIKE กด SHARE กด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ